PRvariety วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าหมากหน่อ ตั้งอยู่ตำบลจันจว้า อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย วัดป่าหมากหน่อ ที่ชื่อเรียกแบบนี้เพราะคนสมัยก่อนมีคนพบเห็นต้นหมากเล็กๆ เรียกเป็นคำเมืองว่าหมากหน่อ ขึ้นอยู่บนเกาะนี้จำนวนมาก กาลต่อมาสูญพันธุ์ไปหมด เดิมที่วัดแห่งนี้เป็นสถานที่โบราณที่เป็นวัดมาแต่อดีตกาล เพราะพบหลักฐานโบราณวัตถุหลายชิ้น บ่งบอกว่าเป็นวัดมาก่อน บริเวณของวัดเป็นเกาะอยู่ติดกับหนองกว้างใหญ่ เรียกกันว่าหนองหลวง หรือเมืองหนอง บ้างก็เรียกว่าเวียงหนอง หรือเวียงหนองหล่ม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้มีสามเณรรูปหนึ่งธุดงค์มาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่บริเวณนี้ และได้นิมิตดีจึงได้ทำการบูรณะเป็นวัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สามเณรรูปนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธภาคเหนือในนามพระน้อย มีชื่อจริงว่าสามเณรบุญชุ่ม ทาแกง ท่านได้สร้างกุฏิกรรมฐานหลังหนึ่ง สร้างครัวหลังหนึ่ง ห้องน้ำหลังหนึ่ง โดยตั้งชื่อวัดว่าวัดหนองตุ่มคำ หรือโอ่งทอง พอถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านได้ธุดงค์ต่อไปยังวัดพระนอนประเทศพม่า และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุประจำวัดพระธาตุดอนเรืองประเทศพม่าในเวลาต่อมา จึงเป็นที่รู้จักของชาวพุทธในนามครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร หลังจากนั้นวัดก็ถูกทอดทิ้งให้ร้างอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีพระธุดงค์องค์หนึ่งมาจำพรรษาอยู่วัดนี้อีกครั้ง ท่านมีนามว่าพระอาจารย์สมศักดิ์กิติธรรมโม ท่านได้นำคณะศรัทธาบ้านห้วยน้ำรากและหมู่บ้านใกล้เคียง สร้างพระประธานของวัดขึ้นองค์หนึ่ง ตั้งชื่อว่าพระพุทธทศพลญาณ และในขณะเดียวกันก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดขึ้นใหม่ ชื่อว่าวัดป่าหมากหน่อ และในปีนั้นเองได้นำคณะศรัทธาสร้างทางข้ามหนองน้ำเข้าสู่วัด หลังจากสร้างเสร็จท่านได้นำคณะศรัทธาขุดบ่อน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคด้วย จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านได้ธุดงค์ต่อไปยังที่อื่น ปล่อยให้วัดร้างอยู่อีกเป็นเวลา ห้า เดือน ต่อมาในปีเดียวกันได้มีสามเณรรูปหนึ่งได้ธุดงค์ประจำอยู่วัดนี้ ท่านมีนามว่าสามเณรพันทิพย์แสงคำ เมื่อมาประจำอยู่ได้สามคืน ก็มีญาติโยมขึ้นไปทำบุญที่วัดและนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาที่นี่ท่านก็รับนิมนต์และตั้งใจว่าจะอยู่เพียงพรรษาเดียวเท่านั้น แต่เมื่อได้อยู่หนึ่งพรรษาแล้ว ญาติโยมก็นิมนต์ให้อยู่ต่อเรื่อยมา และมีพระภิกษุสามเณรจากที่อื่นมาจำพรรษาทุกปี และในขณะเดียวกันก็มีญาติโยมมาถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำทุกปีไม่ได้ขาด พร้อมกันนี้ได้นำคณะศรัทธาก่อสร้างศาสนถาวรวัตถุต่างๆ เช่น กุฏิกรรมฐาน ศาลาปฏิบัติธรรม พระเจดีย์ พระธาตุโยนกนคร และก่อสร้างพระวิหาร เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระประธานของวัด คือพระพุทธทศพลญาณ เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลของญาติโยมชาวพุทธสืบไป ในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างให้ผู้คนได้ไปเคารพบูชา บริเวณข้างพระธาตุมีน้ำมนต์ไว้ให้ประชาชนทั่วไปได้นำไปดื่มกินและใช้เพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นยังมีศาลเจ้าแม่กวนอิมที่สร้างขึ้นอยู่ด้านบนของพญาปลวกหรือจอมปลวก เป็นชาวปลวกที่ชาวบ้านเคารพนับถือและมาไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก โดยจอมปลวกมีลักษณะพิเศษที่จอมปลวกหรือพญาปลวกได้ช่วยกันสร้างรังขึ้นบนพื้นดิน มองดูแล้วจะมีลักษณะเหมือนกับเขาของกวาง และจอมปลวกหรือพญาปลวกได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างจอมปลวกขึ้นใต้ศาลาเจ้าแม่กวนอิม มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านจะมาบูชากราบไหว้ขอพร และขอโชคลาภ ลำดับถัดไปเป็นรูปหล่อของแมงสี่หูห้าตา แมงสี่หูห้าตานั้นเป็นชื่อสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งในตำนาน มีลักษณะคล้ายหมี สีดำตัวอ้วน มีหูสองคู่ และตาห้าดวง รับประทานถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร และถ่ายมูลเป็นทองคำ ตามตำนานของแมงสี่หูห้าตานั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายของจังหวัดเชียงราย และเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายหลงรักอนุภรรยามากกว่าเอกภรรยาด้วย โดยความหมายของแมงสี่หูห้าตา ตามตำนานฉบับครูบาเจ้าชัยวงศาอธิบายว่าจำนวนสี่หูและห้าตานั้นแสดงถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา คือพรหมวิหารสี่และศีลห้าเป็นหลักคติให้พุทธศาสนิกชนพึงรักษาและปฏิบัติธรรมดังกล่าว สืบเนื่องยาวนานต่อไป ลำดับถัดมาพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของหนองน้ำตามตำนานที่เป็นวัดป่าตั้งอยู่บนเกาะแม่ไม้เป็นเมืองโยนกนาคพันธ์หรือเวียงหนองล่ม เมืองโบราณที่กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ปัจจุบันหนองน้ำแห่งนี้ทางวัดได้ดูแลเป็นอย่างดี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ผู้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ และมาถ่ายรูปกับบัวกระด้ง ทางวัดได้สร้างบัวกระด้งที่เป็นไฟเบอร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงธรรมชาติ และได้ถ่ายรูปคู่กับบรรยากาศของดอกบัวและท้องฟ้าที่มีสีสันสวยงาม เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปและเก็บบรรยากาศของบริเวณวัดรวมทั้งความประทับใจ เพื่อนๆสามารถพาครอบครัวมาถ่ายรูปและให้อาหารปลาได้ในจุดนี้นะคะ ปัจจุบันทางวัดได้มีโรงทานไว้ให้ผู้คนได้มารับประทานอาหารและได้มาทำส้มตำด้วยตัวเอง และทางวัดก็ไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำบุญเท่าไหร่นะคะ การให้นั้นก็แล้วแต่จิตศรัทธา และมีเครื่องดื่มไว้บริการเป็นน้ำดื่ม น้ำหวาน กาแฟ โอวัลติน ให้ทุกคนได้มารับประทานอาหาร อิ่มบุญและอิ่มท้องกลับบ้านไปเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศและความสวยงามของวัดป่าหมากหน่อ เกาะแม่หม้าย ตั้งอยู่ตำบลจันจ้ว อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ